อะไร
เบิ่งปูนาเฮ็ดนี่เสร็จแล้วนี่ <laughs> ป่านนั้น ป่านต่อน้ำไปในสวนเนาะนี่ <laughs> ป่านต่อน้ำไปหดไอ้ผักในสวน หดน้ำไว้แล้ว
ไปเฮ็ดบ้านที่รถอายชื่อเนี่ยก็ตั้งก็ตัดกันสองสามต้นได้เลย ตัดออกเบิดหรอ
นั่นล่ะ ห่อข้าวต้มก็ห่อง่ายๆ นี่ล่ะ เก็บไว้ติล่ะ
ลิ้นก็ได้ ยาย
อยู่ในนั่นแหละ
หน่อยเดียว
มีขวานบ่ล่ะ
บ่ บ่มี
บ่มีว่ะ
จะจังไดวะ ผู้ใดมีขวานบัดนี้ ฟันสำนักสิ
นี่ยาวมันอยู่เขาเนี่ย
ฟันตะขาง
มันแห้งมันหนา
ฟันตะขางมันนี่ เออ ฟัน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะขาด มันหัวมันอ่อนๆมาฮอดพี้บ่
บ่มีดอก น้อยเดียวนี่
มีแต่ข้างเทิงนะ อ๋อ
เจ้าอยากได้ว่าซั่นว่า
ได้หยัง
เขาสิปอกเองว่าซั่นว่า ของอ่อนมัน ความรักมีต้นนั่นล่ะ สุดท้ายมันนั่นล่ะ
โอ้
อย่ามาปอกเอา
เฮ้ย ตำ